ไม้เก่า24995ครับ แล้วมีประวัติทั้งหมด
รออยู่กี่ปีแล้วเนี่ย
อยู่ตั้งแต่ปีนี้เลยเหรอ
กับผมพลตำรวจตรีกำธร มีเจริญ ผู้บังคับการศูนย์พิสูจน์หลักฐาน7ครับ
ครับพี่
พันตำรวจเอกปิยะตันติศิระนักวิทยาศาสตร์สบ4พิสูจน์หลักฐานจังหวัดสมุทรสาครครับ
และรับมอบสิ่งของบำรุงขวัญของผู้ มือลง ตามระเบียบ
บำรุงขวัญในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
7นะครับแล้วก็ท่านรองผู้การต่อจนผู้กับนะหัวการอีกหลายปีนะครับผมให้คำมั่นสัญญาว่า นะถ้าผมมีโอกาสนะครับผมจะพัฒนา นะหน่วยงานสอบสวนตาบอด ผู้กับโรงพักตาบอด นะเพราะสิ่งที่จะทำให้ศาลลงโทษได้นะคือ หลักฐานทาง วิทยาศาสตร์ แล้วยิ่งนับวันไปนับวันไปสังคมมีความเปลี่ยนแปลงไม่ทุกคนอยากอยู่ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในการมาเยี่ยม ก็ขอให้ทุกคนนะครับ มีความเชื่อมั่นในตัวผู้นำหน่วยมีความเชื่อมั่นในผู้กำกับในผู้การโดยเฉพาะผู้การเนี่ยก็อยู่กับผมมายาวนานนะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ขอพวกเราเนี่ย รักษาหน้าที่นะครับทำหน้าที่ของเราให้ดีนะครับในการที่บริการทั้งประชาชนและหน่วยงานตำรวจข้างเคียงนะในเรื่องของการตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับโดยไม่ค้าง นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ผมเองดีใจมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสตรวจเยี่ยมแล้วก็มาเยี่ยมน้องๆทุกคนรวมถึงผู้กับรองผู้กับสารวัตรต่างๆนะครับที่ทำหน้าที่กันมาอย่าง ข้ามบทในเรื่องกำนันนกก็ตามนะครับผมได้พวกท่านทุกคนเนี่ยแหละนะถ้าไม่ได้พวกท่านเนี่ยป่านี้งานไม่ออกมาเร็วขนาดนี้นะว่าองค์กรสำนักงานชาตินะครับงานสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ย มีความสุขความเจริญนะครับมีความสำ
ขออนุญาตนะครับท่าน1 2 3กล้องนี้นะครับ1 2 3เรียบร้อยครับ
อ๋อยกมาเลยยกมาเลยยกมาเลย ยกมายกมาไม่ต้องกลัวยกมายกมา ยกมาเลยไม่งั้นไม่ทัน นี่คุณ
ขออนุญาตครับท่าน ขออนุญาตนะครับ1 2 3 1 2ครับ
อืม คนนี้ออกงานบ่อย
ขออนุญาตเข้าในนิดนึงครับ ขออนุญาตนะครับ1 2 3
น้องเรียกอะไรครับ
ขออนุญาตนะครับ1 2 3 1 2ขอบคุณครับ
อืม
ที่ตรวจที่เดียวป่ะ
ขออนุญาตนะครับ1 2 3 1 2ขอบคุณครับ
ไอ้บอยจบที่ไหนมา จบที่มสวครับ
ขออนุญาตครับท่านหนึ่งสองสามกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ผู้กำกับไปหัวหน้าหน่วยครับผม
ขออนุญาตนะครับท่านหนึ่งสอง
เดี๋ยวคุณวิสารเนี่ยครับ
หนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ที่แวะที่อันนี้มาทำอะไรบ้างเนี่ย เร็วไหมเร็วไหม เร็วนะเร็วนะนี่สั่งให้บริการให้เร็วอยู่แล้ว นี่ผู้กำกับอยู่เองนะ ได้มาเลยมาเลย
นี่
โอเคครับครับนะนี่ที่ทำประวัตินะครับผมแล้วเอาไปทำอะไรน้อง ทำอะไรขี่รถยนต์รถยนต์ใช่ไหม อ๋อครับครับครับดีดีนะนี่สั่งให้บริการให้เร็วอยู่แล้วนะ นี่ผู้กำกับเขาอยู่เองวันนี้นะยิ่งมาวันนี้ยิ่งบริการเร็วไหลเร็วใหญ่เลยนะนี่ที่ทำอะไรกันบ้างครับ
ยื่นเอกสารของมาค่ะ
ไปสมัครงาน
ยื่นเอก
ยืนเหรอเอาขึ้นมาพูดเลย
อ๋อพิมพ์มือพิมพ์มือ
ขึ้นมาพูดเลย
อ๋อโอเคครับ
ขึ้นมาพูดอันนี้เป็นล่ามป่ะเป็นไร
ใช่ค่ะเป็น
นี่ที่ทำบริษัทหรือโรงงาน
ลุกขึ้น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 
ทำโรงงานค่ะ
อ๋อไปพิมพ์มือเพื่อเช็คประวัติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อครับครับถ้าตรวจสอบประวัติพบก็ไม่รับอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ใช่ไหมคะอ๋อหนูอยู่โรงงานอะไรคะ
บิ๊กคิทเช่นค่ะ
บิ๊กคิทเช่นอยู่ในพื้นที่โคกขามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อนะเดี๋ยวให้บริการให้เร็วเลย
ค่ะ
นะ นะคะดีไหม
ค่ะ
นะได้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 นะโอเคครับน้องครับครับครับ เครื่อง GC หรือเครื่องอะไร
เครื่องตรวจยาเสพติดครับ
ผ่านหนักเลยใช่ไหมอ๋อ
เกือบทุกปีครับ
แล้วพอปีเท่าไหร่
ปีคือทางงบประมาณเรื่องเครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็ ถูกตัด
ถูกตัดหมด
ไปเยอะครับก็คือค่อนข้างน้อย
ทั้งหมด
เนื่องจากว่าที่นี่จังหวัดพื้นที่ค่อนข้างแคบไม่
แล้
ใหญ่มาก
วเอ๊ะของเราตรวจดีไม่ได้
ใช่ครับ
ของ07 ยังตรวจดีไม่ได้
เฉพาะถ้า DNA ถ้าจะลงที่07นี่ งบประมาณ110 ล้าน7
ตอนนี้ศูนย์ที่ตรวจ DNA ได้คือศูนย์ไหน
มีพทกนะครับเช่นศูนย์ที่กลางนะฮะ
กลาง
05ได้
05ตรวจ DNA ได้
04ได้
04